ขณะนี้ก็เวลา หกนาฬิกานะครับ สามสิบเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวกำลังจะออกจากเรียนผึ่งแดดวิทยาคารนะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะครับ ก็ นักเรียนก็เต็มคันรถนะครับ พร้อมที่จะมุ่งหน้าไปสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับผม ก็มาถึงนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ก็มีพิธีเปิดนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะแยกนะครับ ให้นักเรียนไปเข้าฐานแต่ละฐานนะครับ ตามที่คณะวิทยากรได้จัดไว้ให้นะครับ สำหรับผมก็พาเรียนมาดูวิธีการตัดต่อวิดีโอนะครับ โดยโปรแกรมนะครับแอปพลิเคชัน Kine master นะครับ นักเรียนก็กำลังโหลดแอปพลิเคชันนะครับ คุณครูก็ลองดูด้วยกันวันนี้ได้ทั้งวิธีถ่ายวิดีโอแล้วก็ วิธีตัดต่อโดยใช้แอปพลิเคชัน Kine master นะครับ นักเรียนก็ดูตั้งใจนะครับ วันนี้จริงจังครับ คณะครูเราก็โหลดแอปมาลองใช้งานร่วมกับนักเรียนครับ ครูธิติรัตน์และครู จุฑาทิพย์นะครับสำหรับครูกวิกาบอกว่าจบหลักสูตรไปแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆเลย ก็ได้ความรู้เยอะมากนะครับ กับแอปพลิเคชัน Kine master นะครับ ทั้งการอัดบันทึกเสียงนะครับ การแทรกภาพ การซ้อนภาพนะครับ การแพนภาพจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ การ แทรกเสียงนะครับจาก YouTube นะครับ เสียงจาก ที่ต่างๆนะครับ ที่เรานำมาแทรกกับวิดีโอของเราได้นะครับ วันนี้ก็เด็กๆก็ได้ความรู้มากมายนะครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ อาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์นะครับ และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏ สกลนครเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ